นายหน้าครีเอเตอร์ที่ตั้งใจเข้ามาหารายได้ใน TikTok ต้องทำอะไรอย่างเร่งด่วนในปี 2024 นี้ พี่เปิ้ลเขียวเลี้ยวมาเล่าให้ฟังค่ะ พี่เปิ้ลเขียวรับสอนปั้นช่องและก็รับสอนติดตะกร้า TikTok Shop สังเกตว่าช่วงนี้เนี่ยมีคลิปคอนเทนต์จาก TikTok มาให้เห็นในหน้าฟีด เพื่อที่จะเชิญชวนเราเนี่ยให้ไปโปรโมทคลิปวิดีโอ นี่อาจจะเป็นสัญญาณเตือนจาก TikTok ก็ได้ค่ะว่าต่อไปเนี่ย TikTok จะมีการกระตุ้นให้เราเนี่ยโปรโมทคลิปมากขึ้น ถ้าวันนี้เรายังช้าอยู่ เราอาจจะต้องเสียเงินในการโปรโมทคลิปสร้างตัวตน โปรโมทคลิปรีวิวสินค้า อยากจะขายได้ อยากจะรีวิวสินค้าแล้วมีคนมากดตะกร้าจำนวนผู้ติดตามจะมากจะน้อยเนี่ยไม่สำคัญเท่ากับว่าคนที่มาติดตามช่องของเราตรงกลุ่มเป้าหมายหรือเปล่า ถ้าเราไปแลกเพื่อนกันมาไปกดติดตามมั่วๆ ตอนที่เราโพสต์คลิปแล้ว AI นำส่งคลิปเราไปหาคนที่เราติดตามอยู่ คนกลุ่มนั้นนะไม่ได้ชอบดูคลิปของเราเลย เขาก็จะปัดคลิปของเราทิ้ง เวลาที่คลิปโดนปัดทิ้งบ่อยๆ AI ก็จะไม่นำส่งคลิปเนี้ยไปหาคนกลุ่มใหม่ๆ คลิปก็จะมียอดวิวน้อย คนใหม่ๆ ก็จะไม่เห็นคลิปของเรา แล้วถ้าเกิดคลิปนั้นเป็นคลิปขายรีวิวสินค้าคลิปอีคอมเมิร์ซทำให้เราขายของกับกลุ่มคนใหม่ๆ ไม่ได้ ถ้าเราอยากขายของได้ทุกวันจากคนใหม่ๆ ก็ต้องทำให้คนใหม่ๆเนี่ยมาเห็นคลิปของเราทุกวัน คนเก่าที่อยู่ในช่องใครจะมากดซื้อสินค้าเราได้ทุกวัน วันนี้เราต้องเร่งมือในการปั้นช่องให้โตให้ไว ไม่ได้ดูแค่ว่าเรามีตัวเลขผู้ติดตามที่เพิ่มมากขึ้นอย่างเดียว แต่ผู้ติดตามในช่องเราเนี่ยจะต้องตรงกลุ่มสินค้าที่อยู่ในช่องของเรา หรือตรงกับเป้าหมายที่เราเข้ามาสร้างช่อง TikTok อย่างช่องพี่เปิ้ลเนี่ยเป็นช่องที่ให้ความรู้เป็นสายสอน ที่ให้ความรู้ในเรื่องของการปั้นช่องการติดตะกร้า TikTok Shop คนที่มาติดตามช่องพี่เปิ้ลเนี่ยก็ควรจะเป็นครีเอเตอร์หรือควรจะเป็นร้านค้า หรือถ้าเกิดช่องใครเป็นช่องที่รีวิวสินค้าที่เกี่ยวกับอุปกรณ์เดินป่าการตั้งแคมป์คนที่มาติดตามในช่องเนี่ยก็ควรจะเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวสไตล์แคมปิ้งแบบนี้ถึงจะเรียกว่าตรงกลุ่มเป้าหมายเพราะถ้าเกิดเราไปแลกเพื่อนกันมาจากการที่ไปติดตามกันโดยที่ไม่ได้ชอบคอนเทนต์ในช่อง แบบนี้จะทำให้ช่องของเราโตช้าแล้วช่องก็จะพัง หรือเวลาที่เราเข้าไปในห้องไลฟ์แล้วผู้จัดไลฟ์เนี่ยบอกให้เราไปติดตามคนนั้นคนนี้ โดยที่เราไม่ได้ชอบดูคอนเทนต์ช่องของเขา เจ้าของไลฟ์กำลังจะทำให้ช่องของเพื่อนๆพังค่ะ
วันนี้รีบสร้างตัวตนปั้นช่องกันนะคะ จะได้ไม่ต้องโปรโมทคลิปยิงแอดโฆษณา ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลการปั้นช่อง กดติดตามช่องพี่เปิ้ลเขียวไว้ได้เลยค่ะ